งานเพลงจบแบบเท่ๆ ยืนมือแม่นเขายืนพ่อแม่นอาย และงานเพลงฮักสาวก็แม่ขอมายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮักโก้โจยมนินทร์
มาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีแฟนคลับ FC บอสโจนะครับ วันนี้ก็ นำมาลัย ที่น้องส่งงาน มาให้ชมกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ระบุรายชื่อนะครับ มันก็มี หลายคนนะครับที่ไปมอบมาลัยให้นะครับ และน้องก็นำมาโพสต์ส่งงานนะครับ ในแต่ละวัน น้องก็จะโพสต์อย่างนี้ทุกวันครับ พอน้องได้รับมา ด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ ก็ ให้ครูมอนอิงเนี่ยมาถ่ายรูป ในแต่ละพวงในแต่ละพวงในแต่ละวันนะครับว่าได้ กี่พวง แล้วก็มาลัยจากไหนก็จะมีรายชื่ออยู่ใน ที่เขียนไว้ อยู่หน้าพวงมาลัยนั้นๆนะครับ ก็มีหลายพวงนะครับ ก็พวงแรกก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็จะพวงประมาณพวงร้อยหรือพวงพันแล้วก็พวงร้อยพวง50พวง20นะครับ ก็ลดหลั่นกันไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยสิ่งของต่างๆ ที่แฟนคลับ FC นำไปมอบให้นะครับ น้องก็จะ โพสต์ส่งงานอย่างนี้ตลอดนะครับ เพื่อจะได้ให้ FC ที่ โอนมาลัยมาให้เนี่ย แล้วก็จะได้เห็นนะครับ บางท่านก็อยากเห็น บางท่านก็ไม่อยากเห็น ไม่อยากระบุชื่อนะครับ แต่ที่น้อง เอามาโพสต์แล้วก็มาส่งงานเนี่ยก็ทุกวันนะครับ เห็นทุกวันนะครับ ก็มีรายชื่อนะครับ ก็ อ่านดูเอานะครับ ผมจะไม่เจาะลึกว่ามีชื่อใครมั่งใครมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็เพียงแต่เอามาให้ชมว่า ไอ้มาลัยนี้ ไอ้ พวงเล็กพวงใหญ่ พวงกลางนะครับ แล้วก็มีรายชื่อก็ให้แฟนคลับ FC อ่านเอานะครับ ก็จะเห็นทุกวันนะครับ โดยเฉพาะไอ้มาลัย เงินแสนเนี่ย นะครับ ทางพ่อกรรชัยก็ จะเขียนมาลัยไลฟ์สดพ่อกรรชัย FC พลังเงียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวงอื่นๆก็จะมีชื่อ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วแต่แฟนคลับ FC จะลงว่า ให้ลงชื่อหรือให้ลงแบบ FC ประสงค์ไม่ออกนามอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบ้านฮัก นะครับ บ้านโฮมฮักหรือบ้านอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะลงแล้วก็จะให้แฟนคลับ FC เห็นทุกวันนะครับ น้องก็จะโพสต์อย่างนี้ทุกวันนะครับ พอหลังจากลงคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ได้พวงมาลัยมาเท่าไหร่ ได้สิ่งของมาเท่าไหร่ ก็จะโพสต์ให้ เห็นทุกวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราเห็นกันทุกวันนะครับ โพสต์ทุกวันเห็นทุกวันนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำอะไรเนี่ย ไอ้แม่หน่อยก็เป็นคนทำแล้วก็ ทีมรถตู้ แล้วก็มี ใครอีกหลายคนนะครับ มาช่วยทำนะครับ แล้วก็ ลงชื่อใครอยากลงชื่อก็ลงชื่อ ก็จะเห็นหมดนะครับ ว่ามีของใครมั่งอะไรมั่ง ก็จะลงให้เห็นกันทุกวันนะครับ ก็ ทำกันแบบนี้ทุกวันนะครับ เห็นทุกวัน ไม่ว่าพวงเล็กพวงใหญ่พวง 10 บาท 20 บาท พวงร้อย พวงพัน พวงหมื่น พวงแสน พวงล้าน ก็จะเห็นทุกวันนะครับ ครับ ก็แม่หน่อยก็จะทำให้ทุกวันนะครับ ก็แล้วแต่แฟนคลับ FC จะโอนมาให้นะครับ โอนมาให้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ทำ ทุกวันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ ทั่วทุกสารทิศอยู่แล้วนะครับ โอนมาให้นะครับ ทุกวันคนละ 10 20 คนละ100 200 คนละพัน 2,000 คนละหมื่น 20,000 คนละแสนเนี่ยก็ เห็นกันทุกวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ไอ เหมือน เขาเรียกอะไรหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียน ให้ซึ่งกันและกันนะครับ โอนมาลัยน้ำใจมาให้ ก็ได้อะไรจากน้อง บางคนก็ได้โชคได้ลาภ นะครับ บางคนก็ได้ เงินทองได้ นะครับ ความสุข หรือได้ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยนะครับ ก็มีมาลัยน้ำใจมาให้นะครับกันทุกวันเห็นกันทุกวัน นะครับ ก็ นะครับ แฟนคลับ FC ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไม่ว่าจาก FC จากที่ใด นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิป มา โพสต์ฮะ ที่น้องโพสต์นะครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ FC ทั่วโลกว่าได้นะครับ เพราะโอนมาทั่วทุกสารทิศอยู่แล้วนะครับ ทุกวัน นะครับ ก็จะ น้องก็จะโพสต์ ให้ทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอานำเพลง รัตนพรวอนแฟนมาให้ฟังนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็นำเพลงมาให้ฟังสลับกันไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ FC หนองอินนะครับผิดพลาดการใดก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ไปฟังเพลงกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนก่อนลำจริงก็ส่งหัวใส่แท้ ส่งมาแต่เดียวแกรอดอกทั้งสิ่งใจเวลามาเย็นส่งเรียนน้ำของแดงเสียยังว่าไอ้คุณคุณครูผู้อยู่ซองเสียยังว่าไอ้คุณคุณครูผู้อยู่ซองให้น้ำร้องเอาไว้เป็นเดือใจให้ซอยแยงคือเห็นแจงเบิกทั้งที่มองเป็นสับดังท้องหัวบักของบ่ได้ ไม่อย่างไรหนูยังสู้มันอยากจากความ ที่ อาชีพหมอลำก็ยินดีบูชา อาชีพหมอลำก็ยินดีบูชาขอแฟนศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ เหนื่อยกายแต่ใจยังสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป แข่งความฝันอาจจะถึงเส้นชัย แข่งความฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนที่หนุนหลังขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้ที่สุดอย่ามาทวง มารับรองละวันใหญ่มาถึงเก็บลงไปด้วยเบอร์เจอแฟนแกพี่น้องให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้มันได้ก็ให้ได้ใส่ดอกอยู่เออรวยสุเมอให้มีคนนับถือหลายเป็นแฟนชายให้สุขายสบาย ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธางานเงินจะเดิน ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวน้องมา รัตนาพรขอพร้อมยินดี รัตนาพรขอพร้อมยินดีพรเราใจน้องพี่แฟนแฟนอยู่ใจขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าคนเขาดอกมาหาเด้อลูกบ้านลูกบ้านอย่าลืมหลงคอยน้องยังพอ ต้องใจแฟนบ่มีสิทธิ์นะ ขอบพระคุณอะไรนะว่าน้ำใจด้านหน้าเวทีน้ำกันละกันนะจ๊ะเด้อ ลำลำเรื่อยๆสุภูสุขคนกันละกันจ้า เดี๋ยวมาพูดสวดๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้เรามีด้วยสบู่ทุกคนกันแล้วกันได้จ้าเด้อ พี่น้องทางหมอชิดผู้ใดได้ฟังเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยละจ้า ได้ฟังแล้วบ่จ้า